เป็นข่าวดังในจีนครับ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับประเทศไทย เพราะว่ามีนักแสดงจีนคนหนึ่งเขาโดนมิจฉาชีพ หลอกให้มาที่ไทยนะ อ้างตัวว่าเป็นค่ายดังอ่ะ ทีนี้นักแสดงเขาก็หลงเชื่อ สุดท้ายหายตัวไปแถวชายแดนพม่าติดต่อไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เลย ทางแฟนสาวเขาก็โพสต์ตามหานะ ว่าแฟนเขาเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกมาไทย อ้างตัวว่าเป็นค่ายดังให้มาทำงาน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบตัว ติดต่อก็ไม่ได้ ที่สุดท้ายที่สามารถติดต่อได้เลยที่รู้ก็คือชายแดนแถวไทยพม่า ตอนแรกเธอก็ประมาณว่ายังไม่อยากให้แบบนักแสดงแฟนเธอนะเสียชื่อเสียง แต่ก็อาทีนี้มันดูเรื่องชักจะใหญ่แล้วไง ติดต่อไม่ได้สักทีก็เลยต้องบอก แฟนของเธอชื่อว่าซิงซิงครับ เป็นดาราที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเลยล่ะ หายตัวที่ชายแดนไทยพม่าเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่บอกกับเธอว่าจะเดินทางมาเพื่อที่จะถ่ายทำทำงานในประเทศไทย ดาราหนุ่มที่ชื่อซิงซิงคนนี้นะ เขาก็ได้รับงานผ่านกลุ่มแคสติ้งนักแสดง แล้วก็ติดต่อกับผู้ประสานงานทาง WeChat ครับ เมื่อตกลงเรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ย เขาก็เดินทางเลยจากสนามบินผู่ตงที่เซี่ยงไฮ้มาที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพครับ ก็มาถึงในวันที่สามมกราคมเลยเป็นวันเดียวกับที่วันเกิดเหตุ ตอนประมาณตีสี่ อันนี้ตามเวลาของปักกิ่งเขา ทีนี้พอมาถึงประเทศไทยปุ๊บ ก็ขึ้นรถตู้คันหนึ่งนะ รถตู้คันนั้นก็อ้างว่าเป็นทีมงานที่เตรียมเอาไว้ หลังจากนั้นน่ะก็ขาดการติดต่อไปเลยครับ แฟนก็ติดต่อไม่ได้ แถวๆชายแดนไทยพม่า ทีนี้ในช่วงสามวันที่ผ่านมานะ เธอกับน้องชายของเธอที่เป็นแฟนน่ะก็ได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะติดตามคดี แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ คือช้ามาก ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมีเดีย คือตอนแรกอยากจะให้มันเงียบๆหน่อย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันเงียบไม่ได้แล้ว แต่ที่เธอบอกนี่ก็ไม่แน่ใจว่าการทำงานของตำรวจไทยล่าช้าหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางจีนเองที่ล่าช้านะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอได้แจ้งความกับตำรวจเซี่ยงไฮ้แล้วก็สถานทูตจีนในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะแจ้งความกับตำรวจท้องถิ่นอีกทีหนึ่ง ต้องมาถึงที่เลยเพราะความเป็นห่วง สำหรับซิงซิงเนี่ยเขาก็เคยแสดงเป็นเด็กเลี้ยงสัตว์แล้วก็เจ้าของบาร์ในซีรีส์ต่างๆนะ มีผลงานแสดงในซีรีส์หลายเรื่องเลยครับ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แต่ทีนี้ดูเหมือนว่าล่าสุดเนี่ย ทางพม่าเขาบอกว่าเจอตัวแล้ว อ่าจริงหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่ของพม่าเขาก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นซิงซิงจริงๆนั่นแหละ เออ เขาก็แจ้งโทรศัพท์มาผ่านล่ามภาษาของพม่านะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าซิงซิงเนี่ยเขาโดนพาตัวไปฝั่งพม่าจริงๆ อ่ะ มีความตั้งใจจะไปทำอะไรกันเนี่ย ทีนี้ทางพม่าเขาก็บอกว่าเตรียมจะส่งมอบให้ทางฝั่งไทยในช่วงเวลาหลังเที่ยง วันที่เจ็ดมกราคม ซึ่งขณะนี้ทางกองกำลังกำลังนำตัวมาสอบสวนการเข้าไปในฝั่งพม่าอยู่ว่าเข้าไปยังไงอะไรมีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วการส่งมอบให้ฝั่งไทยน่ะก็จะทำการนัดอีกครั้งหนึ่งว่าจะส่งมอบที่ใด ทีนี้มันก็เลยมีประเด็นอีกอันนึงขึ้นมาครับ ทางเพจลุยจีนน่ะเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยที่เคยคิดกันอยู่แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าจะเป็นความจริงแล้ว ซึ่งถ้าซิงซิงโดนมิจฉาชีพลักพาตัวแบบว่าเอาข้ามชายแดนผ่านทางอำเภอแม่สอดจริงอะนะ นั่นเท่ากับว่าเป็นการพิสูจน์ว่าทฤษฎีสมคบคิดที่ชาวเน็ตจีนเขาเคยออกมาเตือนกันว่า มาไทยแล้วก็ถูกลักพาตัวจากสนามบิน แล้ววันต่อมาเนี่ยก็ไปโผล่ที่พม่ามันกลายเป็นเรื่องจริง แถมซ้ำร้ายนะเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ทำกันมาอย่างยาวนานแล้วพอสมควรด้วย มีทีมงานคอยส่งต่อมีขบวนการ รวมมีถึงจุดที่ซิงซิงบอกถึงในแชทกับมิจฉาชีพที่แคปส่งแฟนก็คือคนขับรถเป็นคนไทย ซึ่งในตอนนั้นน่ะซิงซิงน่าจะพยายามสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษครับกับคนขับรถ แต่คนขับรถเนี่ยก็จะพูดด้วยภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยสันทัดนะนะ หรือแกล้งตีมือเหมือนกับว่าคุยไม่ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ ก็ต้องให้ทางตำรวจเขาไปไล่กล้องแล้วก็คุมตัวคนขับรถคนไทยที่ไปส่งซิงซิงจากสนามบินสุวรรณภูมิถึงแม่สอดมาให้ปากคำอีกที ความแนบเนียนของแก๊งลักพาตัวเนี่ยนะมันมีหลายจุดมากเลยตั้งแต่ มีการทำข้อมูลหรือแอบอ้างข้อมูลให้เหยื่อไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ต โดยซิงซิงเนี่ยมีการบอกแฟนสาวก่อนที่จะมาว่าไปดูข้อมูลของทีมนี้แล้วมันเชื่อถือได้อ่า ต่อมาก็คือแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคัดตัวนักแสดงอยู่แล้ว ก็คืออยู่กันตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่เพิ่งมาที่ฝั่งไทยอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็เลยทำให้ข้อมูลที่โพสต์รับนักแสดงด่วนที่ไทยโปรเจกต์ร่วมกับค่ายจีอะไรเนี่ยดูน่าเชื่อถือครับ ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อซิงซิงติดต่อไปว่าสนใจงานเปิดกล้องที่ไทยนะ ก็ตีเนียนมาเลยให้อัดคลิปส่งมาให้พิจารณาก่อน โดยมีโจทย์อะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ แล้วก็แจ้งผลว่าผ่าน เออ ผ่านเลยในวันถัดไปเร็วมาก ทีนี้ซิงซิงก็ตอบตกลงว่าไปได้ก็เร่งรัดให้รีบมา บอกไปว่าเวลาเปิดกล้องเนี่ยโดนเร่ง รีบมาให้ด่วนๆ แม้ว่าตอนนั้นซิงซิงจะมีงานอื่นเข้ามาพอดี ก็เขาก็จะทำฮึดฮัดแบบว่าไม่พอใจนะ กดดันเหยื่อให้ไปต่อรองเวลากับโปรเจกต์อื่น ซิงซิงเขาก็หลงเชื่อครับ ไปเลื่อนงานเวลาอื่น แล้วก็จะมีการออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ มีการแจ้งว่าจองโรงแรมไว้ให้แล้วด้วยนะอ่า มิจฉาชีพพวกนี้ก็แสดงบทบาทแบบมืออาชีพเลย ทั้งสับแสงที่ใช้ในวงการ การรันคิวงานแบบว่าเป๊ะหมดจดจนเหยื่อแบบว่าตายใจนึกว่าเป็นคนในวงการจริงๆ นี่ก็เป็นโอกาสที่จะได้มีผลงานกับค่ายบันเทิงยักษ์ใหญ่ของไทยจริงๆ แบบนั้น ซิงซิงเขาก็เชื่อนะ คือมันเนียนมาก หลังจากนั้นก็มีการคุย WeChat มันเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคุยกันนะครับของจีน คุยกับเหยื่ออยู่ตลอดเวลา อัปเดตว่ามาถึงประตูนั้นประตูนี้ให้ถ่ายรูปส่งมา เพื่อที่จะเอาให้ทีมที่มารับจะได้ไม่ผิดตัวแบบนี้ มีการซื้อบริการ วี ไอ พี ให้เจ้าหน้าที่ในสนามบิน ช่วยพาตัวออกมาจากสนามบินอย่างรวดเร็ว ซึ่งที่จริงก็เป็นทีมงานของมิจฉาชีพนั่นแหละ แล้วก็มีรถอันผาดพร้อมคนขับคนไทยมารับด้วย พอเหยื่อขึ้นรถนะ ก็คอยกล่อมเหยื่อว่าใกล้ถึงแล้ว บอกว่าให้หลับรอไปก่อนเดี๋ยวก็ถึง แต่เหยื่อดันไม่หลับแล้วก็แชทคุยอัปเดตกับแฟนตลอดเวลา บอกว่าสถานที่ที่เปิดกล้องวันแรกคืออยู่ไกลจากกรุงเทพ แล้วโรงแรมที่จองไว้ก็คืออยู่ใกล้กับจุดเปิดกล้อง เพื่อไม่ให้พลาดฤกษ์งามยามดี มีการอ้างอย่างนั้น ในจังหวะที่เหยื่อเริ่มจะไม่แน่ใจนะ เริ่มสงสัยระหว่างทางก็จะให้คนขับเนี่ยแวะจอดให้เหยื่อไปซื้อของกินที่เซเว่นระหว่างทาง แต่ต่อมาคือเขาอาจจะมีแผนสำรองด้วย คือถ้าเหยื่อแบบว่าขัดขืนหรือรู้ทันนะนะ อาจจะมีทีมสำรองที่คอยขับรถตามมาคอยจัดการเหยื่อ โดยอาจจะร่วมมือกับคนขับคนไทยนั่นแหละ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เขาพอจะแกะมาได้ครับ ยังไงนะก็ต้องรอทางแฟนซิงซิงมาอัปเดตข้อมูลอีกที เพราะว่าเธอก็เข้าพบเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนในไทยแล้ว ก็น่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่มีคนไทยร่วมมือด้วยกับชาวพม่าแล้วก็ชาวจีนร่วมกันสามฝ่ายประมาณนี้ครับ อ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าเธอจะมาให้ข้อมูลรายละเอียดว่ายังไงซิงซิงไปเจออะไรมาบ้าง ประมาณนี้สวัสดีครับ